สวัสดีจ้า แฟนแฟนมีดโต้ตาแว่นยายนงทุกทุกคน คือเก่านั่นละมื้อนี้ยายนงสิพาไปเบิ่งตาแว่นเฮ็ดงาน มาตามยายนงมา มานำกันสิพาไปเบิ่ง หูยินแต่เสียงเพิ่นเฮ็ดงาน คือสิเสียงเป่า สวัสดีจ้าตาแว่น
ครับ
เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ตาแว่นนี่นะ โอ้ เห็น โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดเสียม คือเสียม อันนี้แม่นเสียมพลั่วบ่ตาแว่น
ครับ
โอ้เสียม นี่ กำลังตีเสียมพลั่ว อืม เบิ่ง อันนั้นนี่กำลัง เข้าบ้อง เสียมพลั่ว เสียมพลั่วนี่มีสองแบบสองอย่าง เสียมพลั่วอันหนึ่ง เสียมพลั่วหัวแหลมกำลัง ตาแว่นกำลังตีเสียมพลั่วหัว
ปลายแหลม
เสียมพลั่วปลายแหลม ตาแว่นบอกว่าเป็นเสียมพลั่วปลายแหลม อีกอันหนึ่งคือเสียมพลั่วปลายตัด
นี่ปลายตัด
อ่า นี่ใส่กะโอ้นี่ ตาแว่นบอกว่านี่เสียมพลั่วปลายตัดเป็นแบบนี้นี่ นี่คือเสียมพลั่วปลายตัด เห็นชัดว่านี่ เขาเอิ้นเสียมพลั่วปลายตัด
อันนั้นเสียมซิ่ง
โอ้นี่เพิ่นบอกว่า ข้างล่างมาอีกนี่ เอออันนี้ ข้างล่างมาอีก อันนี้คือเสียมซิ่ง ว่างอักลากเต็มเนี่ยเสียมซิ่ง ที่ใส่เสียหญ้าใส่ได้หญ้า นี่ ได้หญ้า พริก อ่าผัก อันนี้คือเบาใส่งานง่าย เบามือ เสียมสิ่งว่างอักลากเต็มอยู่นี่ มาเบิ่งการเข้าบ้องของ เสียมพลั่ว ต้องเอาไปเผาให้แดงก่อน ไปเผาในเตาเผา ให้แดงได้ที่พุ่นละ จั่งค่อยสิเอาออกมา ตีใส่ถัง ถอยออกมา ยายนงพามาเบิ่งวิธีการเข้าบ้องของเสียมพลั่ว กว่าสิเข้าบ้องแล้วก็โดนเติบอยู่ ยายนงพายืนอยู่ห่างๆนะร้อน
มีดเก่าก็มีเด้อซ่อมได้
ตาแว่นบอกว่าไปเบิ่งมีดเก่านี่มีดเก่ามีดฮ้าง ผู้ใดมีมีดเก่ามีดฮ้างอยากเค่นใหม่อยากซ่อมใหม่มีดขวานเสียมมีดโต้มีดตอก อิหยังก็แล้วแต่ล่ะที่ของฮ้างของเก่าอยากซ่อมใหม่ ก็โทรมาหาตาแว่นบอกตาแว่นไปเอาให้ บอกว่ามีเหล็กมีเสียมมีมีดมีบักจก มีของเก่าของฮ้างอยากซ่อมใหม่ก็โทรมาบอกตาแว่นที่ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าหกสามแปดห้าสอง มาเอาไปซ่อมให้แหน่ตาแว่นเอ้ยว่า ตาแว่นก็สิไปเอามาให้ มาเฮ็ดให้ เฮ็ดแล้วก็สิเอาไปซ่อมเพิ่นคืน ราคาเป็นกันเองเด้อเนี่ยเบิ่ง ยายนงพามาเบิ่ง ที่การเฮ็ดเสียมพลั่วปลายแหลม
ประโยชน์หลายอย่างเนี่ยเสียมพลั่ว
อืม ตาแว่นว่าเสียมพลั่วมีประโยชน์หลายอย่าง เช่นเฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่น้อตาแว่น
ขุด จิ้ม
โอ้ ใส่จิ้มใส่ขุด
จิ้มดินพรวนดิน
โอ้ใส่
จิ้มหญ้า
โอ้
จิ้มหัวหญ้า
ใส่พรวนใส่ ขุด พรวนดินพรวนหญ้า
พรวนหญ้ามีอยู่บ่มีมีแต่พรวนดิน
โอ้มีแต่พรวนดินว่าซั่นยายนงก็เว้าผิดเว้าถูกนั่นตาแว่นก็เลยหัวขวนยายนงเว้าผิดเว้าถูกว่าซั่น เอาพรวนดินว่าจะเอาพรวนแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ เขาเอิ้นพรวน พรวนต้นไม้พรวนผัก พรวนเหง้าไม้แล้วก็เอาผักเอาเอาผักว่าซั่นก็เอาปุ๋ยใส่ ให้มันงามเขาเอิ้นพรวนก่อนสิใส่ปุ๋ยก็ต้องว่าพรวนดินก่อน เอาจิ้ม ขุด พลั่วพลั่วปลายแหลมนี่ ไว้ตักอันนั้นก็ได้ตักฝุ่น ตักปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย น้องพามาเบิ่งนี่
เข้าบ้องแล้วก็โกบดวงโกบดวงก็เจีย
อ๋อ
แต่งคมแล้วก็ชุบ
อ๋ออันนี้กำลังเข้าบ้อง หลังจากเข้าบ้อง แล้วก็เฮ็ดโกบ เป็นเป็นดวง เป็นเล่ม เขาเอิ้นเออเป็นดวงเป็นเสียม พลั่ว แล้วก็เอาเอา เอาไปเฮ็ดหยังอีก เอาไปเจีย เอาไปเจียไปตกแต่ง แล้วก็เอาไปสุบถ้าบ่สุบก็ใช้งานบ่ได้มันบ่แข็ง มันสิเปสิอ่อน ทุกทุกอันเฮ็ดแล้วก็ต้องสุบ ทำ ตาแว่นทำมีดทำเสียมนี่ต้องสุบถ้าบ่สุบมันอ่อน
ต้องมีดาบสำรอง
โอ้
เด็กหูมันตรงมันบ่ตรง
มา อ๋อ นี่วิธีเขาเบิ่งด้ามสำรอง
ตามตกแต่ง
ด้ามสำรองหรือว่าด้ามตกแต่ง นี่ด้ามตกแต่ง ตกแต่ง ว่าแม่นตกแต่ง นี่ด้ามตกแต่งให้มันกลมให้มันงาม
ให้มันตรง
ให้มันตรงให้มันกลมได้ที่
สวมยังยายนง
โอ้ ยายนงค์ก็ ว่างามแล้วละส่ำนั้น พี่น้องผู้ใดที่เบิ่งแล้ว พี่น้องแฟนตาแว่นมีดโต้ตาแว่นทุกๆคนที่เบิ่งแล้วก็จะสลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ตาแว่นยายนงนี่เด้อค่ะ มื้อนี้ ยายนงขอขอบคุณตาแว่นหลายๆที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับเสียมพลั่ว ยายนงพาหมู่เพิ่นมาเบิ่งส่ำนี้ก่อน ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน มื้ออื่น ยายนงก็สิพามาเบิ่งใหม่ สำหรับมื้อนี้ ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อ แฟนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาแว่นแหน่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ ทุกๆคน